ว่า คอใหญ่ไหมนะว่า
พองามนี่แหละ
โอ้ย
ขึ้น
งามอีกแล้วว่ะ
ยกขึ้นได้จอยบ่บู
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปด้านข้างนี่ กูล่ะเห็นแต่หัวกับหอย คอใหญ่ครับผม
ของเป็นมินปากนึงดิ
โอ้ตัวงามแต่ว่า กูล่ะมันเห็นตัวปลาอยู่ไฟส่อง อืด ตัวเดียวพอแล้วรอบเนี่ย ตัวมันงามครับ เกียวเกียว เราครับผมตัวปลางาม
เบิ่งปลาเข็ง
บดิน
เบิ่งปลาเข็งเมียนี่ซัมฟ้ามือแหละอ๋อ
โอเคไง มึงบอกว่ากู <laughs> ลูกปลานะ หลุดมือลงหนาวมาจากไหนเนี่ยของมันนะ <laughs> เอาเบิ่งครับผมเกือบเต็มมามั้งเนี่ย ฟับ ว้าวพูดแล้วครับผม มือลงไปสำนีเต็มของอ่ะ โอ้ออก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 ซะเนาะ นี่แต่ปลาตัวงามนะครับผม ตัวใหญ่แล้วล่ะแบบว่าหัวขัดกันอยู่ตายมันตายแล้วทุกพลังมันตายแล้ว <laughs> ตายมันตายมาแล้ว เต็มของครับโอ้อ๋อ <laughs> โดดออกแล้ว ลงไปลงไป
คำเตือน ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไป
ก็สวัสดีงามคำคำนะครับ หัวคำ มื้อนี้ก็สิมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม เจือกะ จีรีดเนาะครับมื้อนี้ ใส่กันสองพี่น้อง
สวัสดีครับผมใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ เหยื่อแมงนะครับผม
ไปจัด
เบ็ดประมาณพูดละหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละครับเขาก็จะใส่ลงไป แถวไฮหน้าหมองน้ำท่วมมานี่แล้วครับ หลังแรกจับได้บริลาก็มันอีกคำ
นี่นะครับ ไม้ก็จะเป็น
ไปใส่ให้เบิ่งนะครับ
นี่นะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าสิได้บ่ได้มื้อนี้สิมานบ่มาน ยาวๆครับโอเคครับมาเบิ่งการใส่ของ แมงกิริดเกาะดาก ฟืด
นี่นะครับปัวให้มันเรียนได้
แต่ว่าใส่เงี้ยกิริดก็ต้องเฮ็ด ทางเฮ็ดอันนั้นดีๆจักหน่อยบ่ซั่นกิริดมันสิขึ้น หญ้าขึ้น กอเขาปลาก็สิบ่กินเนาะครับ
หลังแรกแหกหมัน
มันมันไอ้หนุ่มผมทอง โอ้อีรอยทางดากตกน้ำเนาะก็สิเบิ่งดีครับจังหวะเนี้ย
มาเลือกบ่
<laughs>
เจ็บยาก
แต่วันนี้เงี้ยเอาลงไปกับสิพ่อลงน้ำเนาะครับ อ่า
ประมาณนี้ครับมันเรียนดิ้ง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 
ตัวกิริดมันก็สิ แพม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  ดินดองแดงดองแดงนะครับแต่สิรอพวกปลาพวกอย่างมา โอเคครับ เบิ่งกันต่อไป
สิประมาณนี้นะครับเข้าไปใส่ลงไป แถวนี้นะครับแถวปลาน้ำเหมือนไหหน้าที่น้ำท่วมมามันมีปลามา
อันนี้เป็นหมายไหมเนาะครับกับว่ารู้กันจักสิได้บ่ได้ รุ่นกันครับ เอาจังว่าเนี่ย ไปเดี๋ยวแยกย้าย
แยกย้ายครับผมก็มันอีกคำอันนี้ก็หาโมงกว่าครับ เดี๋ยวมือแรกเนาะครับผมจังว่าติดตามกันก็ดีเฝ้าไส้เบ็ดเนาะครับ หรือว่าอาจตอนยามกลับมาให้ได้มันถือก็ที่ไม่ช็อตเด็ดไทยเบิ่งเนาะครับผม ตอนนี้ขอตัวไปแซ่ก่อนครับย่านคำ เจอกันครับผมมือแรง โอเคครับผมในเวลายามไปแล้วเนาะครับ วางตอนแรกๆนะครับยามกลับเตะผู้ละสองสามตัว แบตเหมือนบริท้ายครับผมเผาน้ำหนักคำ แยกกันไปคนละทางครับไอ้หนุ่มเสื้อแดง ไปมันหวานเฮา ผมก็สิไปทางนี้ เหยื่อ แห้งสะดิ่งครับ หลังแรกเป็นยังไง <laughs> มีซีรีครับผม เดี๋ยวเสียบเงี้ยก่อนครับ ยังไม่ได้กินเหยื่อครับเหยื่อยังอยู่ อย่ามาหลายหลังนะครับผม โอ้โหโอ้ยคอเขาคอเขาพัน เอาปลาช่อนปลาช่อนไอช่อน อุ้ยไอช่อนครับผม ไอช่อนตัวงาม ติดแน่นบ่เนาะ อย่าหลุดอย่าหลุดนี่ มาแล้วครับผมแต้มแรก สวยๆ มามันหมานมันหมานโอเคครับผมขอปลด พยายามลุ้นน้ำไปเท่ากันเรื่อยๆครับ ลุ้นกันยาวๆ <coughs> โอ้โหครับพี่น้องหลังต่อมาข้างๆกัน อือหือสภาพเบ็ด <coughs> โอ้ยแม่ง <coughs> อยู่บ่ ตาย มึงครับผมเบ็ด เบ็ดโกงเลยเพียแม่งอ่ะ อยู่บ่น้อ โอ้ตาย มันอาจจะอยู่แล้ว โอ้วินครับผม โอ้เสียดายเนี่ย พี่แม่งถึงคอเขา มันในช่อนใหญ่วะเนี่ย โอเคครับผม <coughs> เดี๋ยวเสียบ เยี่ยไปนะครับคุณรอบต่อไป เห็นไหมเนาะหมานมาครับผมย่างก็พอกันแล้ว
นานกิริตได้ขัวแท้มื้อเนี่ย
แต่ผลงานเบิ่งเนี่ย
<laughs> ปอกหน่อยสองตัว
<laughs> หน่อยคือกันมันเตะหน่อย ย่างก็พอกันทางห่วยครับรัดกัน โอ้ นี่จะจะยังกินดอก
เดี๋ยวนี้เป็นเมือง
เฮ้ยปลาพวกเนี่ย อุ้ยเบ็ดกุยตอม โอ้โห
เฮ้ยงามอยู่ตรงนี้เอ้า
ตัวงามกับผมพอพอ
หลังเก่าตัวนี้
หลังใดไปเห็นน้ำแล้ว ลุดลุดลุด นี
โอ้
่
ย
สวยสวย ความงามกับพอ
อืมกันดู
มาตรฐาน ต้นหมากเป็นปลาคอนะครับผมเยี่ยแม่ง ลุดออกไหมปึ๊บปึ๊บ <laughs> เสียบลงผิดหูนะ
ตัว
โอ้หนัก
หนักใจ
หนักหนักต้องถอบูตัวเนี้ยตัวขีดตม โอ้อันนี้เขาเดี๋ยวปลาคอหน่อยตัวหนึ่ง เป็นหมูแม่ลูก เต่าเอ้ยหมูหมู ไปกับผมเมืองเงี้ยวๆแบบนี้ ที่เลยช็อตเด็ดบอตัวใหญ่ไหม เอาไว้ดินตามตามได้ไหม
คนตกน้ำแล้ว
ดินบ่ได้แล้ว อืดหอนเฮียแตก คนกับใส่เบ็ดไหล นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ตัวปลาเสียบเงี้ยครับผม เสียบเงี้ยวนไป อยู่ทางไหน เขาว่าทางนี้เลยเตรียมครับอู้
เดี๋ยวที่นี่คือกัน
เดี๋ยวคนเดียวเฉยๆเอามาพี่ปลาดิ
เดี๋ยวถึงดีดถึงดีดมีหนวดด้วย
เขาบอกว่าทางนี้เห็นเตรียมนะครับนี่หนวดปนาวา อู้หูย
โอ้ยเบิ่งแอคชั่นเบิ่งแอคชั่นเบิ่ง
ไอ้ดุกรัสเซียโปรเปียโปโป
ปื๊ดยางกิโลหนึ่งดีปลาตัวนึง
ดุกรัสเซียโอลิมเปียหลุดแต่เนาะอู้ตัวงามเลยวะ
ก็ให้แตะกูรู้เถอะ
โอ้
แน่นาน
หมานผู้เดียวตัวนี้ไหม
อืม
มันหมานกับผม เนี่ยเห็นกระเดียนเนาะเฮ้ยหลายๆคนนี้อยู่ปลาดุกอะ
เงียนบะบู
โอ้โหหลุดแล้วอ่ะ
มีแต่ห้อยกระเจ้าใส่
โอ้ตัวงามเลยไหมปลาดุก ดำเลย มันมาอาบน้ำ
อืมขาว
โอเคปลดปลดเขาไม่เสียหลุด นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วสี่ ของเขาเราตัวที่เท่าไหร่ลูก ตัวที่หนึ่ง <laughs> นี่แหละที่หนึ่งในใจคุณนะ โอ้เขาก็สิมันเด้
รอไปตำน้ำพริก โอ้เสียวดากเลยบ่เนี่ย
ตอดตอดมันเลยตอดมันเลย
เนี่ย
ตอดมันตอดมันนี่โอ้ยมีตัวงาม
โอ้กว่าเสียแต่ละตัวยางจนยางตายออกเลย
ครับโอ้ได้ผู้เดียวไหม
ซื้อก็ได้ขายให้เอาบ่
สกีดิด เก่าเอ้ยไปครับผม ทำเบ็ดกุยทางใดให้เนี่ยกูขึ้นมาทางนี้ ไปหาเบ็ดของก่อน อื้อ ปลาก็ว่าถือครับผม <laughs> ว่าเป็นยังเข้าต้องสู้ ยาวไปยาวไป มาแล้วครับผมแต้มที่สอง หลังจาก รอคอยมาแสนนานครับผม <laughs> ยางจนเบ็ดสิหมดแล้วครับ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้โหตัวมันเป็นไงหรอครับผม ตัวซ้ำตัวแรกได้ไหม พอไหม อ้วนดีครับ อ๋อเก็บสะสมมาครับผมทีละตัวสองตัว ปลาคือหายากเดี๋ยวบุ ไปครับผมเสียบเงี้ยไว้ลุ้นกันอีก มันมาเด้อ หลังนี้บ้านเนี่ยเก็บอยู่ครับ หลังนี้บ้านเนี่ยเก็บนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไม่อีกตัวหนึ่ง อุ้ยอยู่ข้างกัน มามามา ตัวไม่ใหญ่ก็เอาครับผมจังหวะนี้ ถูกคู่ครับอืมนี่สองตัว สองตัว โอ้ไอ้ครับน้อง มาแล้วครับผมมันมันแบบเนี้ย โอ้ ตัวนี้ก็ตัวหน่อยเดียว <laughs> นี่ก็ปวดมือนิดนึง โอ้ยทำไงก็ถือแล้วครับ โอเคครับผมเสียบเงี้ยรุ่นต่อไป ทางบุญก็ ยังบ่หมดเหยื่อนะครับผม เอา เบิ่งกันไปพี่น้อง รอบแรกเสร็จเป็นทีเรียบร้อยนะครับของผมก็ได้ซ้ำนั่นละก็คอหน่อยสองสามตัวพอเดี๋ยวปน สิบห้าเบิ่งของไอ้กับเขาได้แล้วของเงี้ยเด้ของหมันเนี่ย ของเลี้ยงนี่ครับของหมัน เปิดบ่ออกอีก ลุ้นลุ้น แทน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 โอ้ เตี๋ยวตัวใหญ่หลายตัวด้วยเนี่ย ผมอุ้ยแต่ปลาโคตัวงามได้ไหม ไม่เป็นไรก็ปลาพูดิมาบุนี่
บ่บาปครับ
<laughs> นี่ครับผมโอ้ของไอ้มันครับวะเดี๋ยวหลักเอาตัวนึงขึ้นเอา โอเคครับผมรอบแรกก็ประมาณนี้ครับพ่อเด็กปนพ่อเด็กเกลียว รอบหน้าเขาเจอกันไหมครับ อ๋อแบ่งเด้อ
สิลักปล่อยปลากูที่
หลักปล่อยปลาดิบ่แบ่งอ่ะ <laughs> ผมเย่อู้ฮอน
แย่อยู่
ฮอนแล้วครับพี่น้อง รอบสองครับผม มันได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับอาวุธของเขา ถึงยากแท้ปลาเนี่ย
ตายก็เทียมบอกมาตัวนี้ มาสาย ที่หยิบตัวเนี้ย
มันเข้าบ้านเดี๋ยวว่าต้องคือเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ไปมันหมาน เบื้องหลังแรกก่อน หลังแรกแหกหมานว่าไง <laughs> เฮียมัดอีกแล้วจากเอียงกิน โอ้ เสียบไปก่อนครับเสียบไปรุ่นหมานบอเนาะ เดี๋ยวประคอนหอยมันสองตัวครับ ซ้ำเดือก้อยนี่แหละ จนว่าบริไทย ใส่นอทางนี่คือว่าถือว่า ประคอใหญ่ไปนะว่า
ความงามนี่แหละ
อู้ย
ขึ้น
งามอีกแล้วว่ะ
สิยกขึ้นได้จอยบ่บู
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปทางขางนี่ กูล่ะเห็นแต่หัวกับหอย ปลาคอใหญ่ครับผม
ของมินมินปากนึงดิ
โอ้ตัวงามแต่ว่า กูล่ะมันเห็นตัวปลาอยู่ไฟส่อง อืด ตัวเดียวพอแล้วรอบเนี้ย ตัวมันงามครับ เกียวเกียว แล้วครับผมตัวปลามันงาม
เบิ่งปลาเข็ง
บดิน
เบิ่งปลาเข็งเมียนี่ซัมฟ้ามือแหละอ๋อ
โอเคไง <laughs> มึงบอกว่ากู <laughs> ลูกปลานะ แย่อีหลีแบบเนี้ยผมแย่เลยเดียว เนี่ยคนหมานนะ
โอ้
หมาด้วยนี่ไหม
เฮ็ดคนสิหมาเนาะก็ยังกับหมานี่ต่อ
หมาอีหลีป่ะโอ้หมานหมาน เดี๋ยวครับผมประคอใส่ไงได้เลยสำแขนนี่แหละ
งามเอาเอามันคือออกผ้า
รุด
เดี๋ยว
แก้ว หลังนี้ว่าไงไม่มีอะไรครับ สวยสวย โอเคครับผมหวังว่าเขาจะได้ตัวนี้กันละ หลับหลักเอาดีกว่าเขายังขึ้นนอนนอนหลับ เบื้องเปียงอันนี้เนาะ ซ่องกับซ่องอีกก็ท่านเห็นตัวปลาอยู่ <laughs> เย่
โอ้แต่ปลาเข็งตัวใหญ่แฮงว่ะเขาหันซ้ำฟ้ามือเอา
ผมเย่ เย่รีแบบเนี้ย
มันจะไปใส่คิดมาก
รุ่นยาวๆรุ่นยาวๆครับ หอนมืออื่นสวัสดิ์แจ้งทำนั่นอะจบเกมกันนอน <laughs> หอนมืออื่นกันนอนทำนั่นไป โอ้เขาได้ใส่เงี้ยทุกรอบแต่ว่า
ไม่ตายแล้วลูก
หลังนี้ครับผมมีแต้มมีแต้ม ไอช่อนไอช่อน นะครับผม เอาขึ้นไหนบ้างเนาะ <laughs> นี่แหละครับปึงทีเดียวตัวพ่อเท้า ว้าบเนี่ย โอ้โหตัวงามครับตัวนี้ โอ้ขับยางเอาด่วน ปึงทีเดียวตัวใหญ่น้ำเขา <laughs> เอาจังนี้ก็ได้นะครับผม พอเดใส่ ใส่ถุง รุดพอดี เบ็ดรุดออกปากพอดีครับพวกนี้ โอ้มาสากูนี่บ่ได้ โอ้เดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะครับ อันนี้มื้อหนึ่งกูเบ็ดมากครับผมสิเป็นใหญ่ใส่ทั้ง ต่ำๆเนาะขึ้นมาสูงห่างกันบ่มีปลาครับ เดี๋ยวหลุนน้ำกันไปเลยครับไปท้ายเบิ่งแต่มันถึก โอ้เกือบจะบ่ได้เนาะ หลังต่อมาครับผมโอ้ไอช่อนหน่อยหน่อยคักหน่อยเนี่ยอาหารเป็นพอครับอันนี้เป็นลูก อ๋อก็ดินแห้งเด็กตัวน้อย โอ้เดี๋ยวทำนี่แหละครับผมตัวที่สามเนาะไม่ได้ทายมันหน่อยโพด ประมาณ <laughs> โอ้เดี๋ยวปนมาเนี่ยเดี๋ยวมกครับซ้ำนี่แหละครับพ่อมกแสบๆ อ๋อจะในกระไดเนาะครับผมหมานี่เก้า <laughs> หลังนี้เหยื่อยังครับผม เหยื่อยังเหมือนเดิมข้าศึกปลอดภัย มาครับผมหลังตรงขามีแต้ม มา เริ่มได้เริ่มได้ใกล้ๆกันเนาะครับ พอคอพ่อเท้าตัวนี้ อย่าดูตะลุพอ นี่ สวยแล้วครับตัวนี้พ่อเท้า หัวใหญ่โอ้อ้วนปันใด ครับผมตัวงาม เก๋วเก๋ว โอเคครับผมปลดใส่ถุง หลุนต่อไปหลุนต่อไป แล้วก็สิไปหาหมองใส่ที่เลี้ยวไปครับ พ่อได้ยาม เงี้ยห้องก็ ก็เหลือซ้ำนี่แหละครับ ติดตามครับ รอบสองเพิ่งเสร็จแล้วครับผมเอาเบ็ดไปย้ายมา ย้ายจากฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งครับรอบสองห้องก็ พ่อเป็นตัวปลาขึ้นมาเนี่ยครับผม ตัวคอพ่อเท้าตัวหนึ่ง หนึ่งกับตัวไม่ใหญ่กับตัวน้อย พ่อได้เติมกันเนาะครับ <laughs> บางจังหวะตัวน้อยหน่อยตั้งสี่ก็ไปท้ายแล้วครับผมมันหน่อยโพด เลยท้ายตอนตัวใหญ่ หลังถือตัวใหญ่ดึงขึ้นมาเบียดหลุดออกจากปากพอดีเกือบตะบ่ได้แล้ว โอเคครับผมเราต่อไปเดี๋ยวสิมา ทายไหมครับหวังว่าจะได้หลายกว่านี้เนาะ รอบสามครับผมพี่น้อง มานตะลังแรกและรอบเนี่ย ใส่เบ็ดบ่เก่งหรอกครับอาศัยว่ายามสอดแกงเนาะ ยามเป็นกองใส่ได้หลาย เป็นตะลุดแท้เดี๋ยวจะเอาขึ้นโคกันนะครับ อย่าหลุดเด้อให้มันถึงหน่อย <laughs> โอ้ย โอ้ พ่อเดี๋ยวตืมกันเนาะครับผม มามันตะลังแรกได้บานเนี่ย แก้ว ปลดครับปลดใส่ หลังนี้หลังนี้มีลุ้นครับหลังนี้โกงอ๋ออ๋อเห็นแล้วครับผมปลาคอ ติดอยู่ปอเขา ใส่สวยๆครับโอ้ อย่าได้อย่าหลุดเด้อ เดี๋ยว ถอนเบ็ดออกก่อน อุ้ย ใส่นี่พ่อให้อภัยครับผม ใส่สวย ใส่นี่พ่อให้อภัยอยู่ <laughs> โอเคครับผมแต้มที่สามแล้วครับหันดีปลาคอหน่อยตัวหนึ่งมันตาย ไม่ได้ตายนะครับผม มาเดี๋ยวพ่อเท้าครับพ่อโตมงาม ขาว สวย สวัสดีตอนเช้าครับผม ตีห้าครึ่งแล้วนะครับได้เวลา กูเบ็ดเท่าแล้ว ยามเป็นไปขึ้นครับบ่ค่อยได้พักเลย เดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานเนาะครับว่าตอนกลางคืนได้ส่ำใด บ่ค่อยได้หรอกครับมัน ปลาโตบ่ใหญ่นะครับผมผมได้แต่ปลาน้อย แต่ว่าอ้ายที่มานำกันครับโอ้ผล อ้ายผมได้หลายเลยมีแต่แบบตัวใส่ใหญ่เลย ผมก็ ครับผม พอได้ป่นพอได้แกงอยู่ตัวบ่ใหญ่ดอก ถ้าตัวใหญ่ก็สิได้หลายอยู่ครับแต่ตัวบ่ใหญ่ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวสิเอามื้อนี้ไว้นะครับพาไป กูเบ็ดยามเช้าสิได้ตื่มกันบ่เก็บไปก่อน คุ้มค่าเงี้ยพอซื้อมาสองร้อยครับโลหนึ่งกิโล ตอนเช้า รอบความหวัง ของอ้ายนี่ของแตกแล้วครับผมของมัน <laughs> ของมันอีหลีของนั้น เอ้ยเป็นจั่งใดน้อรอบเช้า สิติดตามกันครับ อืมหลังนี้ก็ เหยื่อย่างเนาะจกมือก่อนกลับมาค่อยเอาให้เดี๋ยวปลามันกิน เดี๋ยวถือกีตาร์ให้เบิ่งนะครับ อยากกลับบ้านแล้วง่วงนอนคัก ยามมาประมาณสิบกว่าลังแล้วครับผม เพิ่งจะได้แต้มแรก <laughs> ปลาคอย่อยปลาคอย่อย นะครับผมแต้มแรกของเรา โอ้ยบัก บ่น้อยไปได้แล้วครับใหญ่ ใหญ่บ่ล่ะ <laughs> เอาคอไม่ครับผม ปลาเท้านี่แหละ เอาครับผมมาแล้วแต้มแรกของเสาร์นี้ ให้มันได้ใหญ่กว่านี้เด้อ รอบกลางคืนนะครับผมปลาคอตัวหนึ่งประมาณตัวส่ำแขนนี่แหละ ดึงขึ้นมาครับผมหลุด เสียดายครับแฮงบ่ได้ตัวใหญ่อยู่ สงสัยมื้อนี้บ่หมานครับโชคสิบ่ได้ปลาตัวใหญ่ เอ้าลุ้นกันต่อไปครับ มาอีกตัวหนึ่งครับโอ้ปลาช่อน <laughs> ตัวหน่อยก็เตะ ถือแบบห่างๆเนาะครับผม ตัวบ่ใหญ่ซ้ำ คันมันตัวใหญ่มันสิได้หลายอยู่เนี่ยครับถือหลายอยู่แต่ว่าตัวน้อย นี่นะครับผม ปลาคอน้อย โอ้ย <coughs> เอา พอได้ตื่มกันครับปลดก่อน ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วครับผมเช้าแล้ว เช้านี้ที่สารคามครับ เบ็ดกระสิหมดแล้วครับนี่ กูมาหลายลังนะครับ ได้ซ้ำนั่นแหละครับผมได้ถืออีกอยู่ บางลังก็ เงี้ยหล่อน บางลังก็เงี้ยว่าหล่อนนะครับ บรรยากาศครับผมตอนเช้าใกล้ขัน เสียงพระเทศน์พระสวดมนต์ยามเช้าก็มีพระทำวัด นี่นะครับผมบรรยากาศ ท้องทุ่งนา โอเคครับผมเดี๋ยวยามเบ็ดเสร็จแล้วก็ที่ไป สรุปผลงานให้เบิ้งนะครับผมแต่ว่าของอายนี่ มันคักเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งครับผม เต็มของอีกแล้ว โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่เบ็ดมือนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ้งผลงานครับอันนี้เป็น ของกับผมเองผู้ถ่ายทำ แทนแทนแทนนะครับปลาคอ ก็ พอได้กินนะครับพอได้ปนได้เกี้ยวนี่แหละมันโตบ่ใหญ่ เส้น บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ก็ หลายโลอยู่ ยางอ่ะ นี่ครับผม พร้อมงามอยู่ สิบกว่าตัว ต่อไปสิให้เบิ่ง ของอายนะครับผมอันนี้ของแท้อู้ผมยกบ่ขึ้นนี่นี่ สิบโลบนเด้อเนี่ยของมันนะ ของอันนี้คือของมันนะครับผม
ของไม่คือของไม่จะได้มัน
หลุดมือล่องหนาวมาจากไหนเนี่ยของมันนะ <laughs> เอาเบิ่งครับผมเกือบเต็มมามั้งเนี่ย ฟับ ว้าวพูดแล้วครับผม มือลงไปซ้ำนี่เต็มของอ่ะ โอ้ออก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 ซะเนาะ นี่แต่ปลาตัวงามนะครับผม ตัวใหญ่เลยล่ะแบบว่าหัวขัดกันอยู่ตายมันตายแล้วทุกพลังมันตายแล้ว <laughs> ตายมันตายมาแล้ว เต็มของครับโอ้อ๋อ <laughs> โดดออกแล้ว ลงไปลงไป เนี่ยขึ้นมาข้อนี้นะครับโอ้เต็มของ มันมันครับมันอีกแล้วของเนี่ยของมันของหมาบ่เด้ ของหมากับของเนี่ย
ใส่ฝีมือเนาะ
โอ้แก้วแก้วแก้วสองคนกันได้เยอะดอกประมาณยี่สิบโลครับยางหมดขึ้น <laughs> คุ้มค่าเงียบไปเนี่ยโอ้คุ้มแล้วเนี่ย นี่นะครับผมปลาคออันนี้ใส่สวยๆนะครับส่วนมากที่บ่ตายนะครับผมเพราะว่า เหยื่อแมงมันสิบ่กินเลยครับ ปลาดุกก็ได้ แมงสะดิ่งเอ้ยแมงกิเหรียญเนาะปลาดุกก็ได้ นี่ครับปลาคอมีโตงามเลย โอ้ย แก้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะครับจังใดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ให้กำลังใจกันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า คาดว่าจะใส่เบ็ดก่อนแหละครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นหนา น้ำมาอยู่เนาะครับผมพอมีน้ำในใส่เบ็ดอยู่ คลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีครับ